สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนจะกลับบ้าน
ครับ
ต้องสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
มาได้กี่วันละ
มาวันจันทร์ครับ
วันนี้วัน
วันจันทร์ที่สิบห้า
วันนี้วัน
วันนี้วันพุธครับ
อ่า แต่เข้าใจทำตั้งแต่เมื่อเมื่อวันไหน
เข้าใจตั้งแต่วันจันทร์แต่ว่าพอกลับไปทบทวนเนี่ยเข้าใจชัดขึ้นครับ
อืม ที่มันสมบูรณ์เลยเมื่อวานหรือวันนี้
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ไหมที่เราคุยกันอยู่เนาะ
ครับ
นี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อจิครับ
คุณจิอยู่
พังงา
อ่านี่มาจากพังงานะฮะมาพร้อม มามาสุพรรณใช่ไหมฮะ
ป้ารัตดามาส่ง <laughs> เป็นกัลยาณมิตรครับเคยปฏิบัติธรรมมาด้วยกันครับ
มา เออเป็นพี่น้อง โอ้ โอ้ครับผมก็เลยมาส่งคุณจิ ก็มาวันแรกที่ผมเปิดให้เนาะ
ครับ
วันนั้นก็เริ่ม
เข้าใจ
เข้าใจพลิกตรงนั้นแล้ว
เข้าใจครับ
แต่ว่ายัง ปัญญายังไม่รอบ
ครับ
อ่าพอมาวันที่สองถึงนั่นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งเมื่อ เมื่อตอน ก่อนหน้านี้ประมาณสักสามสองสามชั่วโมงนั้นสัมภาษณ์คุณ คุณอะไรนะ คุณอุทัย ลงคลิปไปเพราะว่าสองคนที่ผม ผมสอนคู่เลย
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนั้น อ่าแล้วก็ตก อ่ากระแสของ อ่ากระแสธรรมนะตอนแรกได้ตัวสติตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาคลิก คุณอุทัยนี่น่าจะไปคลิกตอนที่ผมพูดเรื่องรู้ก่อนคิดเกิดความเข้าใจ อ่า อ่าส่วนคุณก็ ไปไปปิ๊งตอนไหน
อ่า อาจารย์อธิบายเรื่องวิมุตติ
อืม
คือจริงๆเนี่ยมันก็อยู่กับมันอยู่แล้วเนาะแต่มันไม่รู้จัก
ใช่ ฟังที่มันเป็นปรมัตถ์
ใช่ครับ
มันมีอยู่ตั้งแต่เราเป็นเด็ก
ครับ
แรงเพียงแต่ว่าสมมุติมาบังหมด
ใช่ครับ
ปัญญาเราไม่เห็น
ครับ
สติปัญญาเราไม่เห็นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แต่พอเราเห็นปั๊บเนี่ยมันก็เด้งออกมา
ครับ
เด้งออกมาผมก็ไล่รอบอีกไม่ต้องไปทำอะไรอีกไม่ต้องไป ไปคิดไปรู้อะไรอีก
ครับ
ถูกไหมฮะเดี๋ยวมันจะรู้เองโดยธรรมชาติใช่ไหมถ้าถ้าเราไปปรุงเพื่อรู้ มันก็จะไปติดตัวสังขาร
ครับ
อืม ตอนนี้ไม่
คืออาจารย์แยกให้เห็นระหว่างรู้กับคิด
อืม
พอชัดตรงนี้มันก็คือสมมุติกับวิมุตติอ่ะมันอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใช่ ใช่แล้วเราก็ไม่หลงตัวคิดด้วย
ครับ
แสดงว่าตอนนี้เหมือนไม่รู้อะไรเลย
ครับ
เราทำตัวเก่งนะ พอกลับไปเนี่ยเดี๋ยวมันไปรู้อีกเหมือนในธีรพงษ์น่ะ
อ๋อครับ
โอ้เก่งเลยทีเนี้ย เออประมาทในธรรม
อืมครับ
ไปติดในตัวรู้เดี๋ยวได้พอแปลสัญญาที่ผมสอนมาเนี่ยโอ้สมมุติวิมุตติแต่ทีนี้กลายเป็นหลงเข้าไปในรู้อีก ทีนี้ก็โอ้ประกาศตนอยากสอนคนเลย
ตอนแรกผมรู้แบบจมอยู่ข้างในพออาจารย์บอกให้ออกมาข้างนอก
อืม อืมมาพลิก
มันก็รู้ตัวทั่วพร้อมจริงๆ
เออมาพลิก
ครับ
คือผมต้องดึง
ครับ
ตรงตรงนั้นต้องดึงออกมาด้วย
ครับ
ไม่งั้นมันออกมายากเหมือนกันนะต้องใช้วิธีเพื่อจะให้สติมันตื่นปังทีนี้ผมอัดปัญญาเข้าไปใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
พออัดปัญญาเข้าไปแทงแทงทุกขัน
อืม
แทงทั้ง อายตนะ
ครับ
หกทั้งขันธ์ห้า
ครับ
ทีนี้มันทำให้เราตื่นเลยเกิดความเข้าใจเนาะ
ครับ ผมมากระจ่างเรื่องขันธ์ห้าที่นี่แหละครับ
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ย ปฏิบัติมาเนี่ย รู้ว่ารูปเป็นยังไง
ครับ
รู้จากเวทนา แต่ส่วนสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเนี่ย มันรู้แบบรู้ไม่จริงอ่ะ
มันเข้าไม่ถึงหรอกเพราะว่าตัวนี้คือตัวละเอียด
ครับ
มันเป็นสังโยชน์ เบื้องสูงนะฮะอ่ามันเป็นตัวตัวละเอียดเลยคนจะมาตายตรงเนี้ย อ่าเขาเรียกมันจะมาติดตัวมานะทิฏฐิมานะอยู่ตัวเนี้ยตัวมานะเขาเรียกว่าสังโยชน์เบื้องสูง บางคนเนี่ยรู้เรื่องเวทนาเข้าใจปล่อยวางได้
ครับ
อืมแต่มาตายสังโยชน์ เบื้องสูง อ่าตัวนี้มันจะกลายเป็นถอนอนุสัยออกหมดเลยความหลงทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมฮะเข้าใจหมดเลย เข้าใจทั้งรอบทันทั้งหมดเลย
ครับ
อ่าปิดปิดจ็อบเลยสัตตนังไม่มีที่เกิด
อืม
โดนเท ไปเลยเธอนี่เวลาเขาทำคลิปทีไรเนี่ย ไป อ่าพอมันไม่มีที่เกิดมันไม่มีที่เกาะมันก็หลุดออกไป
ครับครับ
อืม นั่นแหละความสว่างก็เกิดขึ้น หมดสงสัยฮะ
หมดแล้วครับ
ไม่มีอะไรที่จะสงสัย
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลย
ครับผมเพราะว่า ไอ้เรื่องตรงนี้นี่ผมจะบอกนะ มันต้องมันต้องเจอเองนะ
ครับ
อ่าตอนแรกคุณตอนแรกคุณกล่าวว่า
ตัง
มีความหวั่นไหมว่าเอ๊มานี่เราจะได้ไหมหรือไม่ได้หรือยังไง
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ใช่ไหม
ครับ ผมแค่เอออยากรู้ว่าอาจารย์สอนอะไร คือครั้งแรกที่ฟังคลิปเนี่ยผมก็เออ มันแตะ มันแตะใจครับ ผมฟังคลิปอาจารย์คลิปแรกเนี่ย ผมไลน์หาอาจารย์เลย
เห็นไหมฟังฟังผมมา
เดือนเดียว
รวมๆเดือนเดียว
ครับ
กี่คลิป
เยอะครับ
อืม
เยอะ
ก็เลยไลน์หาผมเลยใช่ไหม
ครับ แต่ว่าตอนแรกที่ฟังเข้าใจแบบสมมุติอะครับ
อืมอืม
เมื่อคืนอะลองกลับไปฟังคลิปแรกที่ฟัง โอ้ มันคนเรื่องกันเลย
ใช่ไหมทีนี้มันเข้าเข้าใจจากภายใน
ครับ
มันไม่ใช่การเข้าใจแบบทางสัญญาอ่ามันเป็นปัญญาที่แท้จริงนั่นแหละ ตัวนี้แหละมันจะลงใจหมดเลยมันจะถอนความมืดบอดหมด
ครับ อืม
อ่าทีนี้ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นสภาวธรรม ตัวทุกข์บีบคั้นไม่มี เพราะมันไม่มีตัวสัตตนังมันถูกเขี่ยตกล่องไปแล้วเพราะมันไม่มีที่เกาะแล้วเพราะเต็มเต็มทุกฐานแล้ว อ่าแล้วก็เกิดปัญญาโดยทุกฐานฐานสติติเต็มพิกัดแล้วเนี่ยฐานสมาธิเต็มพิกัดฐานปัญญาก็เต็มพิกัดแล้ว
ครับ
อืม ตัวสัตตนังถูกเขี่ยไปไม่มีที่เกาะ มันก็หลุดออกไปความหลง
ครับ
ความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา ทีนี้ก็เหลือแต่ทุกข์ทางกาย
อืม ครับ
อืมแล้วก็ทุกข์ตามตามเหตุปัจจัยแต่มันมันเข้าไม่ถึงใจเพราะตัวตัวสัตว์ตัวความเป็นความยึดมั่นถือมั่นหรือความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไม่มีเพราะมันถูกทำลายด้วยปัญญา
อืม
อืมทีนี้มันก็ยังมีผัสสะเวลามีอะไรกระทบมันก็ยังต้องมี
อืม
เออมีเห็นความพอใจไม่พอใจ
ครับ
อืมเกิดดับแต่ไม่มีเรา
ครับ
สมมติเราเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มี
ครับ
ความรู้สึกตรงนั้นนะมันก็ยังรับรู้คนยังไม่ตายเนาะแต่มันจะไม่มีเราพี่น้องเพราะมันถูกทำลายด้วยกับขบวนการของสติปัญญานะฮะ แล้วก็ ทีนี้ใจมันก็สงบเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ตอนนี้สงบเลย
มันโล่งมันไม่ยึดมันไม่ไปเกาะเกี่ยวอะไร
อืม อืมอิสระ
มันรู้ของมันอยู่แต่มันไม่รู้อะไร
เออ เออแล้วมันก็สงบมันเหมือนคุยไปใจก็สงบ
ครับ
อืมแล้วก็รู้พร้อมไปหมดเลยโดยที่ไม่ต้องคิด
ครับ
เออไม่ต้องใช้ความหมายกับมัน
อืม
เป็นเองทุกอย่างใช่ไหมฮะ
จิตมันไม่ไปจมอยู่ข้างใน
ใช่นั่นแหละ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่รอบ
อืม คือมันอิสระมันก็กระจายไปทั่วเลยคือมันปล่อยไปหมดเลยมันรู้ทั่วหมด
ๆครับ
แต่มันไม่มีเรารู้มันเป็นอิสระ ผมเรียกมันว่าเป็นอิสระตัวนี้มันต้องทำเข้าใจด้วยปัญญาแล้วปัญญาต้องเป็นปัญญาแบบพุทธเจ้าเท่านั้น นอกนั้นน่ะไม่มีทาง ขณะคุณฟังผมมันก็ยังไม่สามารถที่จะนั่นได้ใช่ไหมถ้าปัญญาตัวนั้นไม่เกิด ก็เหมือนคุณไทยนะฟังยังไงมันก็ไม่ลง เออมันก็เข้าใจแต่มันมันก็ยังติดติดอยู่เลยต้องให้ผมมาเคลียร์ ตอนนี้ญาติธรรมมาเยอะเลย นี่ยังเหลือสอง
อืม
แล้วมาเพิ่มอีกสี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วใครไม่รู้เนี่ยมาเราแข่งกันอีก
เออ
แล้วพรุ่งนี้มาอีกหก
อืม
ตาย เออ แล้วมาอีกนะเดี๋ยวป้าตุ๋ยมาอีก แต่มาเยี่ยมผม อืมป้าตุ๋ยคุณหนุ่ม แต่ก็จะมีวันที่ยี่สิบก็มี ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมีมาหมดเลย เสียงผมเริ่มไม่มี เนี่ยผมจะพักผมตายแล้วเนี่ย ผมพักหน่อยนึงผมก็มีพลังผมมาก ผมจะมาไล่ฐานอย่างเดียวแล้วก็พอดีมีอาจารย์กมล คอยดึงช่วยไง อืม พอผมเคลียร์แล้วก็ให้ง่ายขึ้นแล้วให้อาจารย์กมลท่านไป ไล่ฐาน อืม คือมันยังมีคนช่วย ท่านก็สามารถที่จะทำให้กระจ่าง ถึงขั้นจบได้ เพราะว่าผมจะทำทีเดียวเลยก็ไม่ได้ มันเยอะต้องเปิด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 ก่อน คุณจีก็ประสบความสำเร็จแล้วเนาะมาไม่เสียไม่เสียเวลา
ครับขอบคุณครับอาจารย์ ครับเร็วกว่าที่คิดครับ
แล้วก็ ใช่ ทุกคนนะบางคนนะตั้งใจว่า มาอยู่สี่ห้าวันบางคนจะอยู่สิบวัน พอมาวันสองวันตื่นรู้แล้วไม่สงสัยอะไรเลยกลับแต่ผมอยากให้อยู่จนมันละเอียดจนมันเข้าใจจนหมด เพราะว่าประมาทไม่ได้ตัวเนี้ยอืม แล้วก็นี่นะฮะ ทำที่นี่มีที่นี่ที่เดียวฮะ
ครับ
สอนเรื่องไตรสิกขาไตรลักษณ์ ทางอื่นไม่มีนะฮะหลงหมดเลย อืม ก็ มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหม วันนี้มีคนที่พังงาโทรมา
เอาละ
ไปหลงว่างอยู่ไปดูจิต
อ๋อ
ไปดูจิตนอกจิตในจนตกเข้าไปในความว่าง ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่เลย บางทีก็รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างจนว่าง มันไม่ค่อยคิดอะไรโอ้โหผมสงสารโทรมาหาผม ผมก็บอกโอ้ยไปทำมาให้ไปดูจิต เออใครสอนเนี่ยเออเขาบอกทางบุรีรัมย์โอ้ยงานเข้าเลย
จานอุดร
อืมผมก็เลย ผมผมต้องให้แก้ออกมาใหม่ตัววิญญาณมันจมเข้าไปลึกเข้าไปในความว่างครับผมต้องให้ออกมา ออกมา ทำงานเลิกเลิกกระทำให้ให้สัญญาตัวนั้นมันดับไปเพราะมันไปตั้งสัญญาไว้แล้วเพราะมันดูดูดู ดูจนมันสัญญามันนั่นแล้วมัน อ่า ไอตัวนู้นมันดิ่งเข้าไปแล้วตัวอื่นแตกกระจายออกหมดไงมันเลยไปรู้ว่างๆตอนเนี้ยเขาบอกว่า โอ้ตอนมันมันอยู่ๆมันแตกหัวออกแล้วมันสว่างเหมือนพระอาทิตย์เลยอาจารย์ แล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนรู้ตัวแล้ววังหลังมามันก็ไม่รู้อะไร
อืม
มันเหมือนลืมๆบางทีทำอะไรกับข้าวมาเดินกลับมาเอาลืมว่าลืมของลืมอะไรไปหมดเลยทีเนี้ยมันว่างแต่มันไม่มีปัญญา พอมีอะไรกระทบหนักๆมันมันมีเราออกมาทุก
อืมอืม
ไม่มีอะไรกระทบมันก็ว่างๆอืม เข้าไปถามเขาก็บอกว่าจบจบแล้วจบที่จิตแล้ว งานเข้าเลยงานงอกเลย นี่เห็นไหมผมบอกว่าทำทุกอย่าง โอ้นี่อันตรายนะ เราต้อง ต้องมีสตินะฮะมันต้องเห็นฐานของกายนะครับ หนีจากกายแล้วคุณเจ๊งหมดแหละ ไม่มีใครเก่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่บอกคุณอย่าคิดว่าคุณเก่งกว่าพระเจ้าใครก็ตาม นะฮะต้องเอาไตรสิกขาหรือไตรลักษณ์มาสอนอย่างน้อยๆก็เข้าสู่ความเป็นโสดาบันไม่ผิดทางแน่นอนเอาอริยมรรคมีองค์แปด ไตรลักษณ์อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย หกข้อแรกเป็นคุณธรรมที่เราจะอยู่ทางโลกเพื่อขัดเกลา ขัดเกลาตัวเอง ให้เป็นกุศล อกุศลก็เอาออกแล้วมันจะดันเข้าสู่ อ่า อ่า พวกสติปัฏฐานสี่ขึ้นมาเองเมื่อมันเต็ม ธรรมของพระพุทธเจ้ามันเป็นธรรมเกื้อหนุนกันนะฮะ นะครับ โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะพรุ่งนี้ก็จะกลับกี่โมง
อ่า เที่ยงเที่ยงครับ
ใช่โอเคพรุ่งนี้ก็อาจจะดูผม
ครับอีกสักรอบ
ไล่ไล่ฐานลูกศิษย์ ปลดล็อก โอเคนั้นผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
สาธุก็ขอให้ท่านผู้ฟังที่ติดตามผมก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่เข้าใจไปฟังคลิปเก่าๆโอเคครับเออเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อน เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ครับสอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดอยู่ที่เป็นเห็นให้ได้นะครับต้องมีปัญญาเท่านั้นถึงจะทำลายอาสวะได้โอเคครับ